กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆของช่อง OK FINZ นะคะ
นี่เจ้าธันวานะครับ โตเร็วมากเลยครับนี่ลูกชาเบ ทำเขาไปพร้อมกันเมื่อวานนี้นะครับ อ้วนนะครับอ้วนอ้วนท้วนสมบูรณ์ น้ำนมแม่ก็ดีมากเลยนะครับ น้องฟูจิ เป็น วากิวนะครับตัวนี้วากิว แยกนมแม่ครับ เพิ่งแยกนมเมื่อสองวันที่แล้วเอง ร้องทั้งวันเลย คุ้นมากครับวัวตัวนี้ เพิ่งแยกนมเมื่อสองวันก่อนครับร้องทั้งวันทั้งคืนเลยเนี่ยเนี่ยเพิ่งเริ่มหายเลิกร้อง คุ้นมาก เมื่อเช้านี้ก็ถ่ายพยาธิไปนะครับ อายุน่าจะประมาณสักหกเดือน หกเดือนกว่าๆนะครับเนี่ย แยกนมเรียบร้อยนะครับ เป็นวากิว เอฟ หนึ่ง นะครับ เราก็จะใส่วากิวเป็น เอฟ สอง เอฟ สาม ต่อไปอันนี้น้องดอลล่าผสมไปแล้วนะครับผสมเทียมชาเล่นอกไปแล้ว เมื่อประมาณห้าวันแล้วนะครับ อายุสิบสองเดือนกว่าๆยังไม่ถึงสิบสามเลยเป็นสัตว์สามรอบแล้ว ผสมนะครับ ชาโรเล่นอกไปนะครับ อ่าก็รอดูว่า อีกสิบกว่าวัน สิบสี่ สิบห้าวันนะครับ จะกลับสัตว์อีกไหมนะครับจะติดไหมนะครับก็รอดูนะครับนี่ชาโรเล่ ชาโรเล่ตัวนี้จะขายนะครับเนี่ยใครสนใจนะครับ เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ได้เลยนะครับพ่อพันธุ์คุมฝูงได้ ลักษณะดีนะครับเลือดสูงพอสมควร จมูกชมพู หางขาวนะครับจีบชมพูนะครับตัวนี้นะครับ ชาโรเล่ เอาไปคุมฝูงได้เลยครับตัวนี้นะครับ อายุประมาณเก้าเดือน ไม่ประมาณหรอกเก้าเดือนนะครับอายุเก้าเดือน หย่านมเหมือนกันเพิ่งหย่านม หย่านมได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะครับ มาดูน้องพรรษาทีนี้ น้องพรรษาตอนนี้รีดนมเก่งมากเลยกินนมเก่งมากนี่แม่ซูบลงแล้วครับตอนนี้ นะครับ อ้วนจำม่ำเลยครับน้องพรรษาอายุสองเดือนเต็มวันนี้ครับวันที่ยี่สิบสามครับ อายุครบสองเดือนเต็มเลยครับวันนี้ น้องพรรษากำลังกินนม กินได้กินดีกินทั้งวันครับนมเนี่ย แม่นี่ เริ่มจะผอมแล้วครับตอนนี้ ลูกอายุสองเดือน อา อาการเป็นสัตว์ก็ยังไม่มาแค่ว่ามีน้ำ ใสซึมออกมาจากอวัยวะเฉยๆนะครับตอนนี้ยังไม่มีอาการเป็นสัตว์แบบเต็มที่ ตัวนี้ขุดเขานะครับ น้องพรรษาขุดเขาเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ใช้วิธีขุดเขา เพราะว่าตอนนั้นเราไม่มียานะครับยาหมด น่ารักมากครับน้องพรรษาหน้าด่างนะครับ อ้วนจ้ำม่ำสมบูรณ์ หลังเป็นร่องเลยนะครับหลังนี้ น้ำนมแม่นี่ดีมากเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับก็ดูพัฒนาการ ของวัวในฟาร์มนะครับ ส่วนใหญ่ตอนนี้กลายเป็นวัวแม่ลูกอ่อนกันเป็นส่วนใหญ่แล้วเพราะว่าทยอยคลอดกันมาเนี่ยเหลือแม่สุดท้ายหลังปีใหม่นะครับ คลอดจะเป็นห้าตัวของของปีนี้นะครับ แล้วก็ทยอยท้องนะครับตอนนี้ก็เริ่มผสมพันธุ์ไปหลายตัวแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับกดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน OK FINZ นะครับ ที่ได้ถ่ายทอดวิถีชีวิตนะครับโดยเฉพาะอาชีพ การเลี้ยงวัวนะครับให้กับพี่น้องได้รับชม มีอะไรดีๆที่จะมาเล่าสู่พี่น้องชาววัวได้ รับฟังนะครับจากประสบการณ์ก็ดีจากการศึกษาจากผู้รู้จากตำรับตำรา อาจจะได้นำมาถ่ายทอดนำเสนอให้กับพี่น้องชาววัวได้ รับรู้รับทราบนำไปปรับปรุงพัฒนาในฟาร์มของท่านในคอกของท่านต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ